ปกติเนี่ยถ้าเล่นกล้ามเนื้อท้องที่เราคุ้นเคยมีท่า sit up เล่น crunch เล่น plank ใช่ไหมครับ วันนี้จะมาสอนการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อท้องตามหลัก anatomy แบบไม่ต้องจำชื่อ anatomy เนาะเริ่มเลยดีกว่าเวลาเราเล่นกล้ามเนื้อท้องนะครับทั่วไปเราก็จะเล่นท่าประเภทแบบ sit up ใช่ไหมนะครับหรือว่าท่า crunch ใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะเป็นท่า plank แบบนี้ใช่ไหมครับหรือจะเป็น plank แบบนี้นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นท่าที่ถ้าเกิดว่าเล่นแล้วโดนก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าปัญหาที่หลายคนเจอคือเล่นท่าเหล่านี้แล้วอาจจะเมื่อยคอปวดหลังเล่นแล้วไม่โดน ซึ่งมันเสียเวลานะครับดังนั้นเนี่ยเรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานกล้ามเนื้อท้องแบบเจาะลึกกันดีกว่านะครับเริ่มต้น step แรกนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่ากล้ามเนื้อท้องเนี่ยมันทำงานไง ทุกคนลองทำตามนี้นะเหมือนกำลังจะคลานนะครับจากนั้นเนี่ย ให้ทุกคนลองนะครับหายใจเข้าลึกๆก่อนทีนึงแล้วหายใจออก แล้วโค้งตัว ลงมา หายใจเข้าทีนึงแล้วหายใจออก โค้งตัว ทีนี้ให้เราทำตัวให้โค้งที่สุดเท่าที่จะโค้งได้นะดูนะโค้งสุดๆเท่าที่จะโค้งได้เอามือจับตรงข้างๆสะดือนะครับสมมติสะดือตรงกลางใช่ไหมให้เราจับไปข้างๆสะดือนะครับทำมือแหลมๆแล้วกดลงไปแรงนิดนึงนะครับคือไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้นะแต่เป็นกดแรงๆเพื่อให้เราเจอกล้ามเนื้อท้องนะครับถ้าใครที่มีไขมันก็กดแรงขึ้นนิดนึงเดี๋ยวเราจะทำท่านี้เพื่อเช็คดูว่ากล้ามเนื้อท้องทำงานหรือเปล่าตามนะ หายใจเข้าทีนึงหายใจออกโค้งตัว จากนั้นเอามือมาตรงนี้หายใจออกให้สุด โค้งตัวตอนที่เราโค้งกล้ามเนื้อท้องก็จะทำงานโอเคนะครับทีนี้ตอนที่เราแอ่นตัวตอนที่เราหลังแอ่นเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อท้องก็ถูกยืดออกซึ่งท่านี้มันก็คล้ายๆกับท่าเล่นโยคะนะแต่ว่ามันเป็นท่าที่ดีมากในการสอนให้เรารู้จักการทำงานของกล้ามเนื้อท้องนะครับจำได้ไหมเวลาที่เราทำตัวโค้งแบบนี้กล้ามเนื้อท้องหดเกร็งนะครับสั้นลงเขาเรียกว่า concentric contraction concentric contraction เนี่ยคือการที่กล้ามเนื้อมันหดสั้นลงนะครับแล้วเกร็งใช่ไหมเราก็ใช้กล้ามเนื้อท้องนะครับคุ้นๆไหมท่านี้เหมือนอะไรนี่ดูนี่หายใจเข้าแล้ว หายใจออกเอามือจับท้องดูเฮ้ยเนี่ยเห็นไหมหลังโค้งนะครับโดนกล้ามเนื้อท้องแล้วแบบนี้นะครับอันเนี้ยเหมือนกันเลยหรือว่าเวลาที่เราเล่นท่า plank จริงๆ plank เนี่ยมันเล่นได้หลายแบบดูนะก้นไม่ใช่ลอยนะกดก้นลงมาแบบนี้แต่โค้งหลังลองทำดูนะครับแล้วจะใช้กล้ามเนื้อท้องนะฮะอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เราสามารถเอาไปทำได้นะครับเริ่มต้นจากการเรียนรู้วิธีการทำงานของกล้ามเนื้อท้องก่อนเวลาที่เราโค้งตัวจำได้ไหม concentric contraction นะครับกล้ามเนื้อท้องก็จะเกร็งนะนะครับทีนี้เวลาที่เราแอ่นตัวเนี่ย กล้ามเนื้อท้องก็ถูกยืดออกใช่ไหมครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะฝึกอันนี้นะที่จริงเล่นทุกวันได้นะนะครับเราสามารถเล่นตอนเช้าตอนเย็นก็ได้นะครับเพื่อฝึกให้กล้ามเนื้อท้องของเราเนี่ยมันเคลื่อนไหวเป็นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะละเลยไงเพราะว่าเราจะไปมุ่งเน้นแบบว่าเฮ้ยบิ้วกล้ามบิ้วกล้ามบิ้วกล้ามหรือว่ายืดกล้ามเนื้อใช่ไหมแต่เราไม่ค่อยฝึกการเคลื่อนไหวถูกต้องนะครับการฝึกการเคลื่อนไหวถูกต้องเนี่ยเพื่อให้เราจำได้ว่าเวลาเล่นท่ากล้ามท้องเนี่ยมันสามารถเอาการเคลื่อนไหวเนี่ยไปประกอบร่างเป็นท่าออกกำลังกายต่างๆได้นะเรามายืนทำหลังโค้งหายใจออก เปิดอกแอนหลังหายใจเข้า เราก็สามารถทำท่านี้นะครับโดยที่เราจะยืนจะนั่งคุกเข่าจะนั่งเห็นไหม แบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับมันคือการสอนร่างกายของเราเนี่ยให้สามารถที่จะควบคุมกล้ามเนื้อท้องได้ดีขึ้นแล้วของแถมคืออะไรของแถมคือคุณได้กล้ามเนื้อหลังด้วยนะครับมันตรงกันข้ามกันกลุ่มที่เรียกว่า rectus abdominis เนี่ยก็คือไอ้ six pack ที่เราชอบเล่นกันนะครับมันทำงานตัวที่มันดึงตรงนี้ให้ตัวเรางอใช่ไหมแต่ตอนที่เราแอนตัวเนี่ยนะครับมันใช้กลุ่มกล้ามเนื้อข้างหลังที่เรียกว่า erector spinae ในการทำให้เรา ชืบตัวตรงขึ้นดังนั้นท่านี้นะครับลองเล่นตามดูนะหมายถึงว่าลองเอาไปฝึกซ้อมทุกวันได้นะครับทำไมถึงเล่นทุกวันได้เพราะว่ามันไม่มีแรงต้านเนี่ยหรอมันมันง่ายมากนะครับเหมือนเดินอ่ะถ้าบอกว่าเดินทุกวันระวังกล้ามหายไม่มีนะครับการทำแบบนี้นะครับก็จะช่วยให้เราสามารถเล่นกล้ามท้องได้โดนขึ้นสามารถที่จะควบคุมกระดูกสันหลังได้ดีขึ้นนะครับซึ่งจะทำให้เราปลอดภัยเวลาเราเล่นท่าแบบ deadlift หรือ squat นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมเอาไปทำดูทำทุกวันวันละประมาณห้าครั้งสิบครั้งแล้วแต่ชอบเลยนะครับแต่ทำบ่อยๆเพื่อให้การเคลื่อนไหวมันดีขึ้นได้นะครับถ้าใครที่ฟังแล้วสนุกนะฮะรู้สึกว่าการสอนวันนี้ชอบนะครับอย่าลืมติดตามนะครับเพจเราแล้วก็ตอนนี้นะครับกลุ่ม Fit Transform เราเนี่ยเรามีโปรแกรมเล่น Six Pack สี่เดือนด้วยกันมกราคมกุมภามีนาเมษาเน้น Six Pack มากๆเลยซึ่งนอกจากท่านี้ยังมีเป็น สิบยี่สิบ ท่าเลยที่เราสอนเจาะลึกมากๆนะครับเดือนสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นได้โปรแกรมมีโค้ชช่วยดูท่าให้สงสัยท่าไหนถามได้นะครับอยากรู้ว่าต้องกินอะไรถามได้หมดเลยนะครับที่สำคัญได้ไลฟ์ได้ซูมคุยกับผมนะครับถามตอบคุยกันทุกสัปดาห์เลยนะครับนี่เป็นโปรแกรมที่คุ้มมากๆนะครับแค่วันละสิบหกบาทเนี่ยนะฮะมีทั้งโค้ชช่วยดูมีทั้งผมช่วยดูแล้วก็ได้โปรแกรมด้วยทักเข้ามาถามได้ที่ Line ของ Fitjunctions เลยครับ